เอาละครับ ก็สวัสดีคน
What do you usually spend your time doing, Dende?
ชาวออกซิเจนหายใจตอนนี้ด้วยนะครับ Goku มันพูดแทรกเราซะแล้ว ตอนนี้เนี่ยผมก็หลังจากเล่นเนื้อเรื่องครบนะครับ เผื่อมีคนถามว่าไอ้เจ้าซุปเปอร์ดราก้อนบอลเนี่ยมันหายังไงนะ เล่นเนื้อเรื่อง goku ให้จบนะครับ แล้วผมก็ได้มาทำการ 7 ลูกเลยนั่นเองนะ วันนี้ก็เลยทำการลองเปิดให้ดูนะครับว่ามันได้อะไรนั่นเอง แล้วก็มันสามารถเลือกอะไรได้บ้างนะครับ มาเรามาดูพร้อมๆกันนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะได้อะไรยังไงนะ มา เจ้าตัวยาวนี่อีกแล้วนะครับ มาตรงนี้ไม่ให้บอกความปรารถนาของมันนะครับ ตรงนี้คือผมอะไรเนี่ย เราสามารถกด RB เปลี่ยนหน้าได้เอง มีได้ตัวละคร เพิ่มระดับผู้เล่นน่าจะเป็นเลเวลนะครับ อยากได้ชุด อยากได้เงิน อยากได้ไอเทมนะครับ อยากได้ฉายานะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมขออนุญาตเลือกเป็นตัวละครแล้วกันนะครับ นี่ไง มันเลือกได้ว่าจะเอา Goku Black หรือว่าสามารถรวมร่างนะครับ วันนี้ผมขอเลือกเป็น Goku Black มาเลยกันนะ มาแต่ยังไง ได้มาเป็นตัวเลยไหม ปลดล็อก Goku Black แล้วนะครับ เรียบร้อย Achievement ปลดด้วยนั่นเอง ก็ถ้าเกิดว่าใครถามเรื่อง Goku Black เนี่ยหายังไงนะครับ ผมหาด้วยวิธีนี้นะ ก็บางคนบอกว่าเลเวล 20 ก่อนจะได้นะครับ แต่ว่าผมได้ด้วยวิธีนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันในหน้าของมันดีกว่านะครับ ว่ามีจริงหรือเปล่านะ เข้าเป็นออฟไลน์นะครับ แล้วก็1 vs com ไป Goku Black นะครับ Goku Black Goku Black ได้มาแล้วนะครับ ก็จะเป็นนี่เลย มีโรเซออกมาให้ด้วยนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าครบจบเลยนั่นเองนะ แล้วก็ส่วนสำหรับการปลดเรื่องตัวละครอื่นเนี่ย ผมคิดว่ามีคนถามเข้ามาบ่อยพอสมควรนะครับ มา อย่างแรกเนี่ย ให้คุณเลื่อนมาหน้านี้นะครับ ร้านค้าและปรับแต่งนะ
It's starting up, old man.
จากนั้นนะครับ กดร้านค้าได้เลย แล้วก็กดมาหน้าถัดไปนั่นเองนะ
Oh, a little shopping today.
นี่นะครับ ตัวละครนะ คุณสามารถซื้อได้เลยนะครับ ตัวไหนที่ขึ้นว่า sold out เนี่ย ไม่ใช่ว่ามันขายหมดนะครับ แต่หมายถึงว่าคุณเนี่ยมีไปแล้วนะ ก็สามารถ เลือกซื้อได้ตามใจชอบ
I get it.
เลย
You just want it all, don't you?
แล้วก็ถ้าเกิดว่าพวกคุณเนี่ยมีตัวละครหน้าตาแบบว่าให้เลือกไม่เหมือนผมเนี่ย คือตัวละครเนี่ยเห็นว่ามันปลดตามเลเวลด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยตัวไหนอยากได้แล้ว
Wish my husband would take me shopping a little more often.
ยังไม่ปลดเนี่ย แปลว่าเลเวลของพวกคุณน่าจะยังไม่ถึงนั่นเองนะ ก็ลองไปเล่นเนื้อเรื่องนะครับ เนื้อเรื่องได้เลเวลไวมากๆ แล้วก็พวก PVP นั่นเอง เงินเนี่ยก็ได้จาก การ
I know, I know.
เล่นด่านต่างๆนะครับ
Decisions, decisions.
ก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ ก็อยากได้ตัวไหนลองให้ปลดกันดูนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย